ผมเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีน ผมก็เลยมีความคิดแล้วก็คุยกับทางห้อง Develop Design แล้วก็ลองดีไซน์ Develop ออกมาเป็นปีนะครับผมดีไซน์กัน คุณภาพต้องอันดับหนึ่ง ทุกวันนี้แบรนด์ tandy ที่เกาหลีขายได้เดือนละ 300,000 คู่นะครับ ถ้าใครสัมผัสได้จะรู้เพราะว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยผมมั่นใจ สวัสดีครับผมกำนันโอครับเจ้าของแบรนด์รองเท้า tandy ครับ ก็คือ tandy เป็นแบรนด์ดังที่ประเทศเกาหลี ซึ่งเรื่องราวในสมัยก่อนก็คือเขาทำรองเท้าเป็นหนังเป็นคัชชูนะครับที่ใส่กางเกงสแล็กมันเป็นเมืองเล็กๆที่ปูซานก็คือเป็นร้านเล็กๆแล้วมันมีดาราฮอลลีวูดนะครับ ไปเดินอยู่ตลาดเนี้ยไม่รู้ไปถ่ายทำหนังหรือไปอะไรแล้วทีนี้ดาราฮอลลีวูดไปซื้อรองเท้าแล้วก็ไปใส่เผอิญวันนั้นเขามาเข้าฉากแล้วทีนี้เพื่อนๆในกองถ่ายที่เป็นดาราฮอลลีวูดเขาก็ถามเฮ้ยมึงซื้อจากไหนมาวะสวยดีวะงานเนี้ยบดีเฮ้ยเย็บสวยถ่ายทำเสร็จวันนั้นเขาก็พากันมาสั่งซื้อลุงกับป้าซึ่งลุงกับป้าผลิตไม่ทันแล้วทีนี้ก็ต้องขยายการผลิตเขาให้คนในหมู่บ้านมาฝึกมาฝึกมาฝึกเปิดเปิดเปิดทุกวันนี้แบรนด์ tandy ที่เกาหลีขายได้เดือนละ 300,000 คู่นะครับแล้วพี่ชายผมเขาก็มาเจอผมคนนี้ผมรู้จักเขาประมาณ10 กว่าปีเขาก็มาชวนผมเฮ้ยกำนันโอแนะนำแบรนด์นี้ให้แล้วเนี่ยมาดูโอเคคุณภาพแบบนี้มึงหุ้นกับกูไหมมาทำรองเท้ากันแบรนด์นี้ผมก็เลยตัดสินใจคิดอยู่แป๊บเดียวไม่ได้คิดมากเลยเพราะผมเคารพพี่คนนี้มาก ซึ่งรู้จักกันนานก็เลยเปิดบริษัทที่ประเทศไทยแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์ที่เกาหลีมาแล้วก็เป็น story เรื่องราวที่รองเท้าตอนนี้ คือจริงๆแล้วครับผมเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีนซึ่งผมจะหารองเท้าที่มาใส่ให้ match กับกางเกงยีนเนี่ยไม่ว่าจะขาสั้นหรือขายาวผมจะใช้กางเกงยีนเพราะว่าผมใส่รองเท้าคัชชูในการทำงานในการไปไหนมาไหนแต่วันเที่ยวหรือว่าตอนเย็นผมก็อยากเปลี่ยนชุดนี้ออกเพื่อจะมาใส่กางเกงยีนแล้วก็หารองเท้าที่ match ที่สุดผมก็เลยมีความคิดแล้วก็คุยกับทางห้อง Develop Design เฮ้ยผมอยากได้รองเท้าที่มันเป็นผ้ายีนอะทำได้ไหมโอเคก็เลยคุยกันแล้วก็ลองดีไซน์ develop ออกมาแล้วก็สั่งนำเข้า upper ก็ดี Phylon หรือว่า rubber sole เอามาลองประกอบถึงออกมาเป็นอย่างนี้เป็นปีนะครับผมดีไซน์กัน ตัวนี้นะครับด้านบนจะเป็นตัว upper นะครับเขาเรียก upper นะครับข้างในจะเป็นกำมะหยี่อันนี้เป็นยีนที่แบบซักได้นะครับไม่ซักก็ขึ้นฝัดถ้าใครใส่เกงยีนจะรู้ดิทำไมเกงยีนเก่าๆทำไมถึงแพงเหมือนกันครับถ้าคนใส่เกงยีนจะรู้เนี่ยแหละคือข้อดีของผ้ายีนส่วนพื้นกลางจะเป็นไฟลอนนะครับไฟลอนก็คือขึ้นหุ่นขึ้นโมนผลิตที่เป็นลิขสิทธิ์ของเราโดยตรงพื้นรองเท้าจะเป็นไฟลอนเหยียบแล้วไม่ยุบเหยียบแล้วใส่แล้วสบายเท้า และอีกอย่างหนึ่งคนไทยประเทศเอเชียใส่แล้วมั่นใจใส่แล้วสูงขึ้น5 เซนนี่คือข้อดีส่วนพื้นล่างจะเป็น rubber sole นะครับจะเป็นยาง 100% แล้วก็คำว่า tandy นี่ไม่ได้โชว์แค่ โลโก้นะตรงนี้กันลื่นหมดถ้าใครสัมผัสได้จะรู้เพราะว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยไม่มีใครดีไซน์ได้แบบเรา ผมมั่นใจแต่ผมไม่ได้คิดกำไรเยอะผมอยากให้คนไทยได้รู้จักแบรนด์ Tandy ซึ่งผมซื้อลิขสิทธิ์มา ไม่ทำให้เสียแบรนด์แน่นอนครับรับประกันคุณภาพ ส่วนตัวผมนะฮะ ผมเป็นคนที่ชอบเดินนะครับถ้ารองเท้าคู่ไหนผมใส่แล้วไม่สบายหรือว่าปวดหัวหรืออะไรคือเท้ากับสมองนะฮะคือหนึ่งเดียวกันใส่อะผมเดินได้ทั้งวันไม่รู้สึกปวดขาใส่ขับรถก็ขับได้ทั้งวันซึ่งเราใช้ทีมงานที่ออกแบบซึ่งอยู่กับรองเท้ามา30กว่าปีคนอยู่กับรองเท้าแล้วไม่ใช่คนที่แบบใครมาทำก็ได้วันนี้เราขึ้นออกมาซึ่งไม่มีความรู้เรื่องรองเท้าเลย แต่นี่เขาอยู่กับรองเท้าทุกวันเขาก็ต้องเก่งเขาต้องมีผู้เชี่ยวชาญเราคัดสรรผู้เชี่ยวชาญและออกแบบให้ดีที่สุดให้เข้ากับเท้าและให้เข้ากับสไตล์คนไทยและคนเอเชีย ผมเลยมั่นใจ ก็มี ทางเพจ TANDY Thailand แล้วก็ Line OA ทุกช่องทาง Lazada Shopee นะครับ Tandy รองเท้ายีนสไตล์ใส่สบายทุกย่างก้าวครับ